รถ Isuzu นะครับ D-Max คันนี้นะครับที่วิ่งมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับกรองดีเซลตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยน นะครับแนะนำนะครับว่ากรองดีเซลเนี่ยนะครับควรเปลี่ยนนะครับ สองรอบน้ำมันเครื่อง สองรอบน้ำมันเครื่องก็อยู่ประมาณ สองหมื่น โล นะครับประมาณ สองหมื่น โลนะครับก็ทำการเปลี่ยนดีกว่าเพราะว่ากรองตัวนี้ไม่ได้แค่กรองน้ำมันคืออ่าน้ำมันดีเซลนะครับไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะน้ำมันน้ำดีเซลนะครับไม่ได้แค่กรองอย่างเดียวเขากรองสิ่งสกปรกต่างๆนะครับรวมถึงนะครับกรองในส่วนของน้ำน้ำมาได้ยังไงนะครับ เมื่ออุณหภูมิความร้อนนะครับที่วิ่งจากเหลือจากการจุดระเบิดไปแล้วนะครับก็จะมีการส่วนหนึ่งกลับไปที่ถังนะครับตรงนั้นนะครับจะมีในเรื่องของไอน้ำนะครับที่อยู่ในถังก็ซึ่งจะทำให้เนี่ยสามารถไหลเข้าระบบได้แล้วถ้าในกรณีที่น้ำไหลผ่านจากกองตัวนี้ไปได้นะครับนั่นแหละครับจะทำให้หัวฉีดนะครับเสียหายทันทีนะครับแกนหัวฉีดจะติดทันทีนะครับเสียหายทันทีนะครับก็ถึงแนะนำว่ากรองดีเซลนะครับให้เปลี่ยนนะครับก็สองรอบน้ำมันเครื่องหรือ สองหมื่น กิโล นะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ